การใส่ข้อความลงไปในวิดีโอนะคะ ให้คุณมาดูที่แถบ Movie Task ค่ะ แล้วก็ในส่วนที่ สอง นะคะ Edit Movie ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Make Title or Credit ค่ะ เมื่อคุณเจอแล้วนะคะ ให้คลิกเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอจะแสดงรูปแบบการวางตำแหน่งของ Title or Credit นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า แบบค่ะ แบบแรกนะคะ จะเป็น Title at the beginning ถ้าคุณคลิกเลือกแบบนี้นะคะ โปรแกรมนะคะ จะสร้างไฟล์วิดีโอที่เป็นการแสดงข้อความ โดยจะสร้างไว้อยู่ตรงหน้าวิดีโอล่าสุดของคุณค่ะ ถ้าในที่นี้ก็คือจะสร้างไว้ตรงนี้เลยค่ะ อยู่หน้าสุดของวิดีโอเปิดด้วยค่ะ แบบที่ สอง นะคะ Title before the selected clip สมมุตินะคะ ถ้าคุณเลือกอยู่ที่ภาพนี้ แล้วคุณเลือกสร้างข้อความแบบที่ สอง นะคะ โปรแกรมนะคะ จะสร้างไฟล์วิดีโอที่เป็นในรูปแบบข้อความอยู่ข้างหน้าไฟล์รูปภาพนี้ค่ะ ก็คือจะอยู่ระหว่างรูปนี้กับรูปนี้ค่ะ นี่นะคะ จะแทรกอยู่ระหว่างกลางค่ะ ถ้าคุณเลือกสร้างข้อความใน สอง แบบแรกนะคะ โปรแกรมจะสร้างไฟล์วิดีโอขึ้นมาให้คุณ และจะนำเสนอเป็นในรูปแบบของข้อความค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ข้อความกันดูนะคะ จะเลือกอันที่ สอง นะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีกล่องข้อความให้เราใส่นะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ พอใส่เสร็จนะคะ ตรง Display นะคะ ก็จะแสดงให้ดูค่ะ ในที่นี้นะคะ ใส่ไปทั้งหมด สอง บรรทัดนะคะ ก็จะมีคำว่าในหลวงเรารักพ่อ ต่อมาค่ะ มาดูด้านล่างค่ะ อีก สอง แบบค่ะ เราสามารถที่จะเลือกแอนิเมชันในการใส่ข้อความได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีข้อความ เปลี่ยนสีพื้นหลัง ปรับเปลี่ยนตัวอักษรได้ด้วยนะคะ อันแรกนะคะ อันนี้เขียนว่า change the title animation เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเขียนข้อความลงไป จะมีปรากฏอยู่ สอง บรรทัด ก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ เป็น title two line นะคะ คุณก็สามารถเลือกรูปแบบได้ค่ะ พอคุณคลิกรูปแบบปุ๊บ ตรงด้าน Display ตรงนี้ก็จะแสดงให้ดูนะคะ เห็นไหมคะแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันไปให้เลือกนะคะ แต่ถ้าคุณไปเลือกด้านบนสุดนะคะ จะเป็น Title One Line ลองคลิกเลือกดูค่ะ จะแสดงข้อความเป็นช่องเดียวนะคะ ก็คือช่องด้านบนสุด พอคุณอยากต้องการที่จะแก้ไขข้อความ คุณก็คลิกกลับมาตรงนี้ค่ะ Edit the title text ตอนนี้เป็นช่องเดียวแล้วค่ะ เป็นแค่บรรทัดเดียว เพราะเมื่อสักครู่นี้เราเลือกเป็น Title One Line นะคะ ถ้าต้องการสองบรรทัดคุณก็กลับเข้าไปคลิกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเลื่อนหาตรงที่เขียนว่า Title Two Line อ่ะ พอคลิกตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ ก็จะมาแสดงสองบรรทัด และอีกแบบหนึ่งค่ะ การแสดงข้อความอีกแบบหนึ่งจะเป็นเครดิตการปิดท้ายค่ะ ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนขนาดฟอนต์ เปลี่ยนสีพื้นหลัง เปลี่ยนสีตัวอักษร คุณก็เลือกเข้ามาตรงนี้ Change the text font and color พอคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีฟอนต์ให้คุณเลือก คุณต้องการฟอนต์แบบไหน ใน Display ก็จะแสดงให้ดูนะคะ ตอนนี้ข้อความของคุณตัวอักษรเป็นสีขาว ถ้าคุณไม่ต้องการสีขาว คุณก็คลิกค่ะ เมื่อคลิกที่ตัว A นี้นะคะ ก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาเป็นสีให้เลือก ตอนนี้กำลังอยู่ที่สีขาวอยู่ จะมีรอยปะล้อมรอบกรอบสีอยู่นะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนคุณก็คลิก สมมติอยากได้สีชมพูค่ะ คลิกไปทีหนึ่ง รอยปะก็จะย้ายไปอยู่ตรงสีที่เราเลือกนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ สังเกตนะคะ ตรง Display ข้อความเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูตามที่เราเลือกค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคือสีของ Background ค่ะ เราต้องการจะเปลี่ยนสี Background จากสีน้ำเงินนะคะ คุณก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกสี Background สมมติต้องการเป็นสีส้ม ก็คลิกที่สีส้ม แล้วก็กดโอเค อ่า เห็นไหมคะ Background เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ อันนี้นะคะ Transparency นะคะ จะเป็นการปรับค่าความทึบค่ะ ลองเลื่อนดูนะคะ สังเกตไหมคะว่าตัวอักษรเราจะจางลง ตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับค่าความทึบของตัวอักษรเรานะคะ แต่ถ้าคุณไม่ใช้ต้องการให้ตัวอักษรคุณเด่นชัดนะคะ คุณก็เลื่อนกลับไปที่สุดเหมือนเดิม ตอนนี้ก็จะแสดงตัวอักษรของเราเด่นชัดขึ้นนะคะ ขนาดไซส์สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ A ฝั่งนี้คือจะขนาดใหญ่ขึ้นจากเดิม อืม เห็นไหมคะ แต่ถ้าใหญ่ไปตรงนี้ปรับได้ค่ะ จะลดขนาดลงค่ะ การวางตำแหน่งของตัวอักษรนะคะ มาอยู่ที่ด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราวางไว้ในตำแหน่งกลางนะคะ ถ้าอยากจะให้อยู่ริมคุณก็คลิกปรับตำแหน่งได้เลยค่ะ ชิดซ้ายชิดขวานะคะ คุณก็สามารถที่จะปรับได้ ด้านบนนะคะ จะเป็นการทำให้ตัวอักษรเรามีตัวหนาขึ้น ถ้าไม่ต้องการคลิกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวหนาก็จะหายไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวเอียงค่ะ เมื่อคลิกไปก็จะเป็นตัวเอียง อันนี้ก็จะเป็นขีดเส้นใต้นะคะ ถ้าไม่ต้องการก็คลิกออกค่ะ เมื่อคุณปรับแต่งตัวอักษรเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณคลิกตรงนี้นะคะ Done Add Title to Movie เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนที่เราจะใส่ข้อความกันนะคะ เราเลือกอยู่กันที่รูปภาพนี้ แล้วเราก็เลือก Make Title or Credit แบบที่ สอง ก็คือการสร้างไฟล์วิดีโอในรูปแบบข้อความเอาไว้ก่อนคลิปที่เราเลือก เห็นไหมคะ ก็จะมาแสดงอยู่ในนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองเล่นดูค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ก็จะแสดงอยู่ในระหว่างรูปภาพนี้ก็จะมีข้อความนี้เข้ามาแทรกค่ะ ถ้าในการสร้างข้อความในรูปแบบที่ สาม นี้นะคะ Title on the selected clip นะคะ โปรแกรมจะไม่สร้างไฟล์วิดีโอใหม่มาให้นะคะ เพราะมันจะเป็นการแทรกข้อความขึ้นมาค่ะ เราจะลองแทรกข้อความให้กับรูปภาพนี้นะคะ ให้เลือกอรูปแบบที่ สาม นะคะ พิมพ์ข้อความลงไปเลยค่ะ พอพิมพ์ข้อความลงไปเสร็จนะคะ สังเกตจาก Display นะคะ พื้นหลังก็คือรูปภาพที่เราเลือกไว้อยู่นะคะ ก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองเล่นดูนะคะ อ่าสังเกตไหมคะ ตอนที่เราเขียนข้อความลงไปนะคะ ในรูปแบบที่ สาม ข้อความจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ พอเราเอาเมาส์ไปจิ้มนะคะ จะเขียนว่าเรารักพ่อที่เราเขียนไว้ค่ะ จะอยู่ในส่วนของ Title Overlay ค่ะ ลองเล่นดูนะคะ อ่าเห็นไหมคะ จะแสดงเรารักพ่อ ในข้อความตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับขยายได้ค่ะ สมมุติเราต้องการข้อความให้ยาวไปจนจบ อ่า คุณก็ลากมายาวๆเลย แล้วลองเล่นดูค่ะ ข้อความนี้ก็จะแสดงยาวไปจนต่ออีกรูปหนึ่งเลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ในการใส่ข้อความในรูปแบบที่ สาม นะคะ ก็จะแตกต่างจากข้อความในรูปแบบอื่นๆนะคะ เพราะเป็นการทำงานไปพร้อมกับรูปภาพที่เราเลือกอยู่เลยค่ะ ต่อมาค่ะ แบบที่ สี่ นะคะ Title after the selected clip อ่าสมมุตินะคะ เลือกรูปภาพนี้ แล้วคุณคลิกเลือกในการใส่ข้อความแบบที่ สี่ ไฟล์วิดีโอที่สร้างมาในรูปแบบข้อความนะคะ ก็จะมาอยู่ข้างหลังรูปภาพที่เราเลือกค่ะ ก็คือจะตรงข้ามกับแบบที่ สอง แบบที่ สอง จะอยู่ข้างหน้ารูปภาพที่เราเลือก แต่แบบที่ สี่ จะอยู่ด้านหลังของรูปภาพที่เราเลือกนั่นเองค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ Credit at the end จะเป็นการปิดท้ายค่ะ การใส่ข้อความปิดท้าย จะเป็นในรูปแบบการให้เครดิตนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ขอขอบคุณ สถานที่ สถานที่อาจจะเป็นที่ไหนที่คุณไปถ่ายทำสร้างวิดีโอนี้ขึ้นมา หรือว่าคุณจะขอบคุณรูปภาพก็ได้นะคะ ที่คุณนำมาเว็บไซต์ที่นำรูปภาพมานำมาใส่ในนี้ค่ะ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ลองมาเลือกแอนิเมชันดู จะมีหลายแบบสังเกตนะคะ มันจะเลือกให้มาอยู่ที่เครดิตเลย อ่ะ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างเห็นไหมคะ เราเลือกอีกแบบหนึ่งค่ะ จะเป็นแบบซูม อ่ะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการทำงานกับข้อความนะคะ คุณก็สามารถนำไปปรับใช้ในงานของคุณให้ออกมาได้สวยงามเช่นกันค่ะ